ค่ะ ว่าจะจบแล้วนะคะคลิปนี้ ก็ น้องเขาก็ถามมาต่ออีกนะคะว่าจะ ขึ้นให้จบ ทำต่อให้จบพวงนี้ทำยังไง อันนี้เดี๋ยวแนะนำก่อนนะคะว่า เราถักตัวเนี้ย จากเริ่มนับไป8แถวนะคะ8นะคะ แล้วก็ สลับเป็นสีแดง ทำเฉพาะข้างหน้านะคะ ดอกเดียวเลย เพราะเราจะโชว์เฉพาะตรงช่วงนี้แค่นั้นนะคะ แล้วก็ถักไปอีก8แถว พอแถวที่9นะคะ เราก็ขึ้นมาจาก แถวเริ่มต้นแถวนะคะ ไป4เมตรแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็จะเปลี่ยน เป็นสีแดง ก็เหมือนเดิมนะคะ วิธีทำเดียวกันค่ะ เนี่ยค่ะ สีขาวก็อย่าลืมดึงให้ตึง ทีนี้ก็เปลี่ยน แต่ตัวเนี้ย เราต้องดูให้มันตรงกันนะคะ ตรงกันกับเม็ดนี้ ไล่มา แล้วตรงเนี้ยตรงกลางเราจะทำ มีเม็ดสีขาวอยู่ตรงกลางด้วย ก็แสดงว่าตัวนี้จะต้อง ดอกใหญ่กว่าดอกนี้ วิธีวัดก็คือ เราก็วัดจาก ตรงไหนก็ได้ สมมุติตรงนี้เราต้องการให้เป็นสีขาวใช่ไหมคะ รอบๆนี้ก็ต้องเป็น สีแดงทั้งหมด เพราะฉะนั้นดอกสีแดงก็ต้องขยายเพิ่มขึ้น พอตรงนี้ ต่อไปก็ต้องเป็นสีขาวนะคะ ถ้าไม่มั่นใจก็วัดอย่างเมื่อกี้นี่ก็ได้นะคะ ว่าวัดยังไงนะคะ สีแดงนี่ก็ถักทับเม็ดเดียวนะคะ ก็ปล่อย เนี่ยค่ะ ก็ถักสีขาววนมาก่อนนะคะ ค่ะ ถักมาครบแล้วนะคะ ทีนี้ก็เปลี่ยนสี เป็นสีแดง เกี่ยวไหม แล้วก็ถักลงไป ดึงนะคะ สีขาวค่ะ สังเกตนะคะว่า สีแดง เชือกสีแดง เราจะเอาไปไว้ด้านหลังเสมอ สีขาวไว้ด้านหน้า เพื่อเวลาที่เราถักไปเนี่ยได้ไหมด้านล่างอย่างเงี้ย มันจะได้ไม่พันไปพันมานะคะ ก็จะสะดวกในการถักนะคะค่ะ ก็ถักวน เดี๋ยวถักวนมาอีกรอบนะคะ ทีนี้ก็เป็นสีขาวนะคะ สีขาวไว้ตรงกลาง ต่อไปแดงค่ะ แล้วก็ ถักสีขาววนมาอีกทีนะคะ เนี่ยค่ะ ก็แบบนี้ทีนี้ก็วนสีขาวกลับมาอีกทีค่ะ ค่ะ สีแดงอันสุดท้ายแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ทีนี้ พอเราได้ตรงกลางเสร็จแล้ว เราก็จะถักสีขาวย้อนกลับแบบนี้นะคะ ไปอีก8แถว ก็คือถักมา8แถว แล้วก็มาขึ้นสีนี้ แล้วก็ถักอีก8แถว ก็จะได้ครบ วงหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนจบกันนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เรา ถักเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ อันนี้ก็คือยัดใส่ใยเข้าไปด้วยนะคะ ไม่ต้องยัดแน่นนะคะ ก็แค่ให้อยู่ทรงเวลาที่เราโค้งแบบนี้ให้มันดูโค้งได้สวยสวยงามแบบนี้นะคะ ถ้า ใส่แน่นเกินไปมันก็จะดูแข็งๆทื่อๆ แบบนี้เสร็จแล้วก็เย็บติดกันค่ะ ก็แค่ชนกันแล้วก็เย็บไขว้ไปไขว้มา นะคะ ก็เย็บ ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เก็บไหมได้เลย พันกันลุยนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ซ่อนปลายไหม ทิ่มไปทางไหนก็ได้ค่ะ ก็ตัดไหมได้เลย เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นไงคะ ง่ายไหมคะ ก็ลองทำดูนะคะ เดี๋ยว อันนี้มีน้องถามว่าวิธีการเย็บประกอบเข้ายังไงอย่างเงี้ย คลิปนี้ก็ทำให้ดูแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้า ยังไงคลิปต่อไปอาจจะเป็นคลิป ประกอบอุบะเข้าไปด้วยกัน เดี๋ยวขอเวลาทำอุบะก่อนนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ